เมืองหมอกนะครับ
สวรรค์เลย
ไงนะ
อีกกี่วันตัดได้เนี่ยพรุ่งนี้ตัดได้เหรอ
เออพรุ่งนี้เช้า
ของเยอะเลยนะคะ
มาตัด
แจ่วเห็ดขาใหญ่ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ ออริจิเห็ดออริจิ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ พบกับตันหยง NY สายเกาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาชมโรงเห็ดนะคะโรงเพาะเห็ดนะคะ ดูเลยจ้า เป็นเห็ดขาใหญ่นะคะ
ฝนหิมะตกนิดนึง
นี่หิมะแรกนะคะของปีนะคะ ก็ขอพรนะคะ <laughs> ทุกคนก็สามารถขอพรได้เลยนะคะ หิมะแรกของปีนะคะ
มีนิดนึงนะ มันไม่เห็นนี่
เห็นไหม
ไม่เห็น
มันตกค่อยๆ
มันตกน้อยๆเป็นเม็ด
เนี่ยเห็นไหม ดูอยู่เสื้อก็ได้
ตรงหัว นี่เหมือนรังแคนะครับเนี่ยนะ
<laughs> เห็นไหม
ตกมาก็จะเหมือนรังแค
<laughs> หิมะตกนะคะ นี่นะคะ เป็นโรง โรงเพาะเห็ดนะเขาเรียก เพาะเพาะเห็ด เก็บเห็ดตัดเห็ดแล้วก็แพ็คนะคะ นี่อันนี้เป็นเชื้อ กระปุกเชื้อมันนะคะ เราอยู่ที่โรงงานที่เพื่อนทำงานนะคะ หนาวหนาวแต่ว่าเสื้อตัวนี้ก็อุ่นอยู่นะคะ ฝนเยอะ
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
อยู่ กลางทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีนะคะ
ทุ่งนาป่าเขานะครับผม
นี่โฟมเป็นโฟมลังใส่เห็ด
ครับเราจะเข้าไปดู เห็ดกันนะครับ
อ๋อไอไอ
อันนี้ไอ้น้ำ
อ๋อเขาใส่ไอน้ำนะคะ
เดี๋ยวถ่ายผมเฮ็ดน้อยอยู่อ่ะ
อันนี้มันยังน้อยอยู่นะ
ถ่ายครูอยู่อ่ะก็มันลมน้อยแล้วก็ไปถ่ายครูเขายังไง
ไหน เออ
ทำไง
นี่นะคะ ก็
เป็นระบบไอน้ำนะครับ นะครับ
อันนี้นะคะมีไอน้ำใช่ไหม
อ่า
ไอน้ำทำให้เห็ดเจริญเติบโต แล้วก็อุณหภูมิ ที่เหมาะสมนี่เป็นเห็ดนางรมนะคะ
เห็ดน้อยๆนะครับ
เอาผู้เชี่ยวชาญมาพูด ผู้เชี่ยวชาญที่ อีกกี่วันตัดได้อันนี้นะ
สามวันสี่วัน
สามสี่วันก็ตัดได้เลยค่ะ
สามวัน สองวัน
อีกประมาณสองวันก็เก็บได้แล้วค่ะ อันนี้มีกี่โรงเนี่ย
มี
มีกี่ห้อง
ฝั่งนี้มีสิบสองห้อง ฝั่งนู้นมีสี่ห้อง เดี๋ยวห้องเห็ดมันกำลังตัดเลย
นี่นะครับ โตมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ไอน้ำแล้วก็นี่นะคะ
อันนี้ตัดใกล้จะหมดแล้วนี่เปิดเข้าไปดูนะครับเปิดเข้าไปเลย อันนี้ห้องเหลือ ไอ้น้ำมันจะไม่เห็น
เข้า
เมืองหมอกนะครับ
สวรรค์เลย
ไงนะ ซาเลอร์
นี่นะคะ
มีนางล้ม
เห็ดนางรม
ถ่ายรูปโชว์
จับโซ่แล้ว
พรุ่งนี้เช้าตัด
พรุ่งนี้เช้าตัดได้นะคะ
นี่ก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย
วันนี้ก็มีตัดไปบ้างแล้ว
เราชอบวิ่งใครใหญ่
หมายว่ามัน มันลบฝุ่นนะห้องนี้จนเป็นน้ำแข็ง
อืม
ก็เลย
อันนี้อะไร
นี่เป็นตู้เย็นเก็บเห็ดนะคะ
เปิดฟ้าลงเลยจุดลงเขาเขาสร้างเลยเดี๋ยวเขาสร้าง
เก็บเห็ดที่ตัดเสร็จแล้วนะคะอันนี้เตรียมขายนะคะ
หลวง
อันนี้ลังละสองกิโลนะคะ
กิโล
สองกิโล
เป็น
สองละสองโล
ลังละสองกิโลนะคะ
ส่งมา
มีตะกร้าตรงนี้
ทำไมตะกร้าเก็บตัดไปส่งมา
อันนี้เขาใส่ถุงขายเนาะ อันนี้เอาไปส่ง
ส่งมา
หมาดนะคะ หมาดย่อยๆนะคะ แล้วเขาก็จะไปแพ็คใส่ถุงเองนะคะ ใส่เยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวหน่อยเนาะ
อร่อยนะคะ แกงเห็ดก็อร่อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ตันโยก็พาชม โรงเห็ดแล้วนะคะโรงเพาะเห็ดนะคะ
หิมะกำลังลง
หิมะกำลังตก
หิมะกำลังตกตกแรงนะครับ ฝนหิมะ
มองเห็นไหมเอ่ย
มีปล่อยๆอยู่
นี่ขาวๆ นี่ต้องดูที่ใส่สีดำๆเนี่ย
ต้องอธิบายนะที่นี่เพราะว่าเรามาไม่ทันเรามาตัดเอง
นี่ นี่นะคะ
เรียบร้อยนะครับผม มันก็ย่างอยู่นะครับ เนยลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเพื่อไม่ให้อัน ไม่ให้มันติดกระทะ ครับ ย่าง นี่นะครับ ย่างเสร็จแล้วครับกำลังร้อนๆนะครับควันออกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตำเลยนะครับผม เห็ดเราก็ต้องตัดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ละเอียด ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ
สวัสดีค่ะ พบกับตันหยงอีกแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้หลังจากที่เราไปเก็บเห็ดแล้วเราก็ ลุงหนุ่ยก็ทำแจ่วนะคะ วันนี้หยงก็ตื่นเพิ่งตื่นนะคะ แล้วก็กินข้าวแล้วก็จะไปทำงานนะคะ เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ ลุยกันเลยจ้า แจ่วเห็ดยั่วๆนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ หมูเหรอ ทำไมไม่เหมือนหมู มันนุ่มมาก ไส้กรอกเหรอ ไม่ใช่หมูยอเหรอ
หมูหมักสูตรลุงหนุ่ยได้เลยนะ
อร่อยมากๆค่ะ แจ่วเห็ดขาใหญ่ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ ออริจิเอ๊ะเห็ดออริจิ อืม หอมอร่อยนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆ เข้ากันมากๆเลยจ้า กินคำใหญ่นะคะ จะได้กินได้เยอะ นี่หมูทอดสูตรลุงหนุ่ย นุ่มมากค่ะ ลุงนึกว่าหมูยอตอนแรก อันนี้คือนมใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งที่หมัก น้ำผึ้งที่ดองกับโสมอะค่ะ เจ็ดปีแล้วนะคะ กินหน้าหนาวอ่ะดีมากเลยนะคะ มันช่วยเพิ่มอุณหภูมิให้เราแล้วมันจะทำให้แบบไม่ค่อยหนาวเยอะอะค่ะ นมน้ำผึ้งเข้ากันมากเลยค่ะ อร่อยมากๆโอเค ตันหยงก็จะรีบกินนะคะ แล้วก็รีบไปทำงานนะคะ เดี๋ยวจะสายนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย